สวัสดีค่ะ วันนี้วานจะพามาซื้อเครื่องดื่มที่ตู้เต่าบินค่ะ ตู้เต่าบินเป็นตู้ชงน้ำอัตโนมัติ เมนูเขาหลากหลายมากเลยอะ ว่าแล้วก็มากดกันเลยดีกว่า อันดับแรกต้องเลือกเครื่องดื่มก่อน เต่าบินเขามีกาแฟ ชานมโกโก้ คาราเมล โปรตีนเชค และน้ำโซดาด้วย ใครนึกไม่ออกกดนี่เลย เมนูแนะนำ หรืออยากจะกดดูเองแต่ละหมวดหมู่ก็ได้นะคะ ยืนเลือกมาตั้งนานสุดท้ายก็ได้แล้ว ชา brown sugar เย็น จะกินแบบปั่นก็ได้ หรือจะเลือกระดับความหวานก็ได้นะคะ สามารถกดรับหลอดและฝาได้ด้วยนะคะ เลือกครบแล้วก็กดสั่งเลยค่ะ วิธีการจ่ายเงินเขาหลากหลายมากเลยค่ะ จะจ่ายด้วยเงินสด สแกน คิว อาร์ หรือบัตรก็ได้นะคะ เมื่อจ่ายเงินเสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เราสะสมแต้มด้วยนะคะ สมาชิกน้องเต่าเขาหลากหลายมากเลยค่ะ วานสมัครสมาชิกเต่าต่อแตะในไลน์เต่าบินค่ะ เมื่อเราสะสมกระดองเต่าครบ สามสิบ กระดองเราจะได้เครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้วค่ะ แถมสมัครสมาชิกใหม่มีคูปองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะ สะสมแต้มเรียบร้อยแล้วเราก็มารอเครื่องดื่มกันค่ะ มาแววเต่าบินของเรา แก้วเขาแอบน่ารักอ่ะ ใครสนใจตู้เต่าบินเขาตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรธานีชั้นสี่นะคะ อร่อยอยู่นะคะเนี่ย